สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็มาฟังมาคอมเมนต์กันนะครับมาให้ผมวิเคราะห์หุ้นกันอะไรเงี้ยครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับเป็นแนวทางนะครับต้องบอกเป็นแนวทางนะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมแล้วก็ฝ่ายช่องหนึ่งครับช่อง afterdoi นะครับเกี่ยวกับพื้นฐานการเล่นหุ้นนะครับถ้าใครชอบ มีเพื่อนเนาะที่อยากจะเล่นหุ้นอะไรเงี้ยก็แนะนำเขาได้นะครับมันก็เป็นพื้นฐานการเล่นหุ้นเลยนะครับผม เรามาด้วยกันสามตระกูลนะ สาม ไอ นะ I I I นะครับไม่ใช่ว่าเป็นโควิดนะครับ I กันนะครับก็จะมี inet ilink แล้วก็ itel นะครับเริ่มต้นที่ตัวแรกที่ inet นะครับไปกันรวดเร็วนะครับเราก็ดูในทรงกราฟนะครับที่ผมบอกนะครับว่า อี เอ็ม เอ ตัดแล้วแล้วก็ยกขึ้นมายกขึ้นมานะครับนี่ก็ยกขึ้นไปแล้วชนะหมดทุกแนวแล้วนะครับเพราะมีไส้มาตรงนี้เหลือแค่แนวนี้ เหลือแนวนี้นะครับที่เขายังทำไม่ได้แนวนี้นะครับเนี่ยครับแนวนี้เลยนะครับที่เขาทำไม่ได้แล้วตอนนี้ไปเยอะกว่าแนวนี้แล้วสูงกว่าแนวนี้แล้วนะครับผมเรามาตีนี่กันดีกว่าแนวรับรับนี่หนึ่ง สองบาทเพิ่มเพิ่มขนาดเส้นกันนะครับสองบาทสองบาทสี่สิบสามบาทสี่สิบหกนะในกราฟนี่นะครับแล้วก็มาดูแนวต้านสุดท้ายที่เขาต้องทำให้ได้คือแนวนี้หกบาทสิบหกหรอขอดูก่อนสูงสุดที่หกบาทยี่สิบนะครับหกบาทยี่สิบนะประมาณนี้นะครับกราฟวีคดูกราฟวีคกันดีกว่า กราฟวีคเป็นยังไงบ้างนะครับ rsi อยู่ที่กราฟกราฟมันอยู่ rsi อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหลือแท่งเดียวครับที่เขาจะต้องทำนะครับก็คือแท่งนี้นะครับความคิดผมนะมุมมองผมเนี่ยแท่งนี้มันผ่านมาแล้วมันผ่านทุกแนวตรงนี้มันผ่านมาแล้วมันขึ้นมาแล้วนะครับก็เหลือแท่งไอ้ตรงนี้ที่มันที่มันขึ้นไปนะครับย่อลงขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เหลือแท่งนี้แหละที่เขาต้องทำให้ได้คือแท่งแท่งตรงนี้นะครับแท่งตรงนี้เลยนะครับ นะครับ ขอบนี้เลยครับที่เขาต้องทำให้ได้ นะครับถ้าทำผ่านไม่ได้คือโอเค แต่ทีนี้เขาเขามาเกินตรงนี้แล้ว เกินแล้วนะ เกินแล้วนะ เกินตรงนี้แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะ โดยโดยรวมก็เหมือนเป็นการเบรกขึ้นไปนะครับ แต่น่าจะย่อลงมาทำฐานก่อน ที่จะทำขึ้นไปนะครับ เพราะระยะทางระยะเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ถ้าเทียบกันนะครับ แล้ววันนี้ ขอโทษทีครับ แล้ววันนี้นะครับ ย่อลงมานะครับ ที่สาเหตุที่เขาย่อลงมาเนี่ย คือเขาไม่ไปแตะ ห้าบาทยี่สิบ นะครับ มันก็ต้องย่อลงมารวมพลังก่อนนะครับ แล้ว rsi เขาอยู่ที่ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่หลุดแนวที่ผมตีมาเมื่อกี้แล้ว นะครับผม ทีเนี้ย ผมว่าเขาคงไม่ทำให้มันหลุดตรงนี้แน่ นะครับ ในความคิดผมนะ จุดจุดนี้น่าจะไม่ให้หลุด เพราะว่าน่าจะเป็นแนวที่เขายิกๆมาตลอด นะครับสำหรับตัวนี้นะ สี่บาทสิบสี่ นะครับ กรอบในการเล่นคือรอย่อนะครับ ไม่ให้เกิน สี่บาทสิบสี่ นะครับ แล้วก็ถ้าเกินก็ให้คัดแล้วค่อยมารอรับข้างล่าง นะครับผม สุดๆก็น่าจะลงมาถึงตรงนี้เลย สามบาทเจ็ดสิบสอง นะครับ ถ้าหลุดมาอีกก็ไปตรงนี้เลยนะครับ แนวในแนวรับในในครั้งนี้นะ ผมว่า น่าจะไม่เกินเนี้ย ไม่เกินเนี่ย นะครับ ผมว่ามันน่าไม่เกินตรงนี้หรอก สี่บาทอะไม่เกินสี่บาทอะ สี่บาทสิบสี่ถึงสี่บาทสะสมไป ก็ได้ หรือถ้าคุณจะเล่นแค่แบบว่า เฮ้ย งั้นถ้ามันหลุดสี่บาทสิบหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ให้คัดนะครับ ถ้าคุณเข้าไปแล้วเล่นไปแล้วก็ให้คัดตรงสี่บาท นะครับ สี่บาทสิบนะ ให้คัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมสรุปเลยนะครับ ถ้ามันลงมาปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะย่อย่อย่อปุ๊บทำฐานขึ้นไปต่อแน่ครับ ตัวเนี้ย ไม่ต้องห่วงครับ แต่ใช้ระยะเวลาหน่อยนะ ไม่ใช่ขึ้นไปเลยนะ ถือระยะยาวหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่า พูดปุ๊บจะขึ้นเลยนะครับ มันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับ ทำไมผมถึงต้องเล่นแนวรับ เพราะว่า คุณเห็นไหมครับ เวลาหุ้นมันลงเนี่ย มันเป็นไงครับ มันน่ากลัวเนาะ นะครับ ลบทียี่สิบจุดอย่างเงี้ย มันน่ากลัวไหมครับ จากที่ขึ้นไปอยู่ดีๆครับ สูงสุดที่ สี่บาทเก้าสิบหก นะครับ ลงมาเหลือ สี่บาทสามสิบสี่ มันเกินไหมครับ มันเกิน overbought มันเกินจุดความ มันเกินอะไร อาร์ อาร์ หรอไหม มันเกิน ใช่ มันเกิน ทีเนี้ยถ้าใครรับได้ช่วงเนี้ย ผมว่า อาร์ อาร์ คุ้มหน่อย นะครับ การเล่น อาร์ อาร์ ก็คือว่า reward and ratio นะครับ ก็คือว่าตั้งกำไรไว้ที่เท่าไหร่ ตั้งขัดไว้ที่เท่าไหร่ คัด สอง หนึ่ง เงี้ย ถือว่าคุณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สอง คุณก็ต้องได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ คือคุณถึงจะเทคขาย profit กำไรไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็พอถ้ามันขึ้นมาอีกคุณก็ปล่อยมันไป นะครับ ให้มันได้กำไรก่อนนะครับ แต่ถ้า ratio หมายถึงว่าเขาเรียกอะไรนะ คัดเงี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย คุณก็ต้องดูว่าคุณเติมเงินมาเท่าไหร่ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นว่า หมื่นหนึ่งเนี่ย เท่าไหร่อ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คูณไป ห้าร้อย หรืออะไรเงี้ย คุณก็คิดเอา นะครับ ถ้าคุณจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พันหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคุณ สองเปอร์เซ็นต์ คุณได้กำไร สองพัน คุณก็ขายครึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ได้มาพันหนึ่ง แล้วที่เหลือก็ปล่อยทำกำไรไป หรือคุณจะขายทั้งหมดเลยก็ได้ แล้วรอรอละข้างล่างอีกที นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ วิธีเล่นผมก็คืออยู่ในช่วงนี้แหละ สี่บาทสิบ สี่บาทสิบสี่ เนี่ย นะครับ อย่าให้หลุด สี่บาทแล้วกัน หลุด สี่บาทก็คัดแบบเต็มตัวนะครับ อาจจะ สะสมไปแล้วแต่ลึกแค่ไหนอ่ะ คุณวางแผนลึกแค่ไหนถ้าผมว่าสี่บาทก็ได้ วางแผนไว้สี่บาทก็ได้ ถ้าหลุดสี่บาทก็คัดนะครับ รอสะสมช่วงนี้แหละ ผมว่าน่าสะสมได้ แต่ถ้าจะให้สะสมจริงๆอ่ะ คุณมาสะสมแบบชุดเนี้ย เห็นไหมครับ พอมันย่อเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมีแรงขึ้นไป คุณมา คุณมาเล่นตรงเนี้ย เล่นตรงเนี้ย เล่นไอ้ตรงเนี้ยได้นะครับ เวลาขึ้นเนี่ย เวลาเขาย่อเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ เวลาเขาย่อเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะมีเล่นตรงเนี้ย เนี่ยว่า เวลาเขาย่อเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาย่อปุ๊บเนี่ย มีตรงนี้เสร็จแล้วมีการเขย่าลงมา นี่ก็เขย่าลงมานะครับ ย่อเสร็จแล้วเขย่าลงมาเหมือนกันนะครับ ไม่มีครั้งไหนที่ไม่เขย่านะ นะครับ เนี่ย ย่อเสร็จปุ๊บมีเขย่าลงมา เขย่าไหม อันนี้ไม่เขย่านะครับ พอไม่เขย่าปุ๊บไปเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะวิธีการเล่น แผนผมก็คือ รับนะครับ สี่บาทถึง สี่บาท ยี่สิบ คัด สี่บาท ลงไป ให้คัดแล้วรอไปเล่นข้างล่างนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ก็เล่นประมาณนี้นะส่วนส่วนว่าจะเป้ามันไปถึงไหนผมว่ามันก็ไปอยู่อยู่ในตรงนี้แหละห้าบาทเนี่ยน่าจะถึงอยู่แล้วแหละห้าบาท นะครับเพราะว่าเขาน่าไปทดสอบไปตรงห้าบาทยี่สิบแน่แต่ทีนี้ต้องรอทำฐานก่อนไม่รู้เขาทำฐานลึกหรือเนาะหรือตื้นแค่ไหนนะครับก็ต้องรอสังเกตเฝ้าไปด้วยไปก่อนนะครับแล้วสถานการณ์เซ็ตช่วงนี้ไม่ดีด้วย นะครับก็ให้ คิดค่อยๆเล่นนะครับไม่จำเป็นต้องไปเล่นในสถานการณ์ที่มันแย่ นะครับ รอครับรอดีกว่าครับเล่นรับครับรับแล้วลุกบางทีการการรับเนี่ยบางคนอาจจะถามว่าเล่นเล่นรับแล้วมันจะ ดีเหรอแล้วมันจะได้เหรอ เล่นลุกแล้ว คุณก็ลองไปเล่นดูว่าคุณเหมาะกับการเล่นลุกหรือเล่นรับนะครับ ถ้าผมเล่นลุกมาพอสมควรแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จผมก็เลยมาเล่นทิศแบบเล่นรับดีกว่านะครับ ตัวต่อไปครับ I L I N K นะครับ ilink นะครับโอ้โหเน็ตที่บ้านผมนี่หรือว่าเป็นที่แอปพลิเคชันของเขานี่ นะครับ ilink เริ่ม อี เอ็ม เอ ผมเริ่มตัดกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยมากนะครับสำหรับ ilink นะอ่ะมาดูนะครับ สวยจริงๆนะนะครับ ตัวนี้สวยเลย เนาะดูให้ว่ากลับตัวไหมอ่ะ ลองมาดูภาพกลับตัวไหม นะครับ ไม่รู้จะกลับตัวหรือว่าจะ มีแรงขึ้นมาแล้วก็ เป็นขาลงก็ไม่รู้นะครับสำหรับตัวนี้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลากเส้นแบบ trend line ก็ได้อะ ถ้าตีอย่างเงี้ยมันก็เบรกถูกป่ะครับ แต่ถ้าตีไปอย่างเงี้ย นะครับ มันก็เป็น เรียกอะไร trend line เนาะ นี่ก็ downtrend line ใช่ไหม speed speed trend นะตีตัดกันก็เบรกก็ถือว่าโอเค นะครับ ในภาพในกราฟภาพรวมในกราฟกราฟมันเนี่ยโอเคเลย นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ แล้วก็ อี เอ็ม เอ ของผมก็เลยตัดกันในกราฟมันนะครับ หลุด low ไหมไม่ได้หลุด low นะครับ กราฟ week กันดีกว่า ส่วนในภาพกราฟ week เนี่ยนะครับ นี่ครับ สวยอยู่นะ ที่นี้ก็บวกอยู่ นะครับ ผ่านมาทุกแนวแล้ว แนวรับอยู่ที่ห้าบาทเก้าสิบ ห้าถึงหกบาท นะครับ มีฉลับมาเยอะสุดอยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบ นะครับ ใช่ไหม ต่ำสุดอยู่ที่ห้าบาทเจ็ดสิบนะครับ ก็สะสมได้นะครับในระยะนี้แต่ถามว่าตอนนี้มันขึ้นไปเจ็ดบาทสามสิบห้าแล้ว ในการเล่นเนี่ย เดี๋ยวไปดูกราฟมันในกราฟ day กันดีกว่า นะครับ ว่าลักษณะการเล่นเขาควรเล่นยังไงดี นะครับ สำหรับ ilink นะ เปิด gap ปะเนี่ย ดูนี่ โอ้โห เปิด gap แบบนี้ เดี๋ยวทิ้งไส้มา หรือไม่ก็ลงมาปิด gap แน่นอน นิดเดียวเอง ไม่น่าเปิดหรอก พูดถึงนะครับ แต่ฐานเนี่ยเขายกขึ้นไปเรื่อยๆเลยเนาะ นะครับ ฐานเขายกขึ้นไปเรื่อยๆเลย นะครับ เนี่ยครับ ฐานเขายกขึ้นไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวขยายให้ดู ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นไปนะครับ นี่ก็ อันนี้ อันนี้หมดชุดนี้ปุ๊บ ย่อลงมาแรงหน่อยนะครับ ก่อนที่จะทำขึ้นไปเนี่ย ก่อนที่เขาจะขึ้นยกฐาน ยกฐาน ยกฐาน อันนี้ไม่ยกนะครับ หลุดมา แต่ไม่หลุดตรงนี้ แต่หลุดมาตรงนี้ หลุด หลุดตรงนี้ แต่ไม่หลุดตรงนี้นะครับ แล้วขึ้นไป นะครับ แล้วก็ ไปสร้างแนวต้านไว้อยู่ที่วันนี้ขึ้นไปแรงอยู่เหมือนกันแล้วมีการเทขายนะครับ ตัวนี้อยู่ที่วันนี้เปิดอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้เปิดเปิดโดดนะ เปิดโดด เจ็ดบาทสามสิบ ต่ำสุด เจ็ดบาทยี่สิบ แล้วก็สูงสุด เจ็ดบาทเก้าสิบห้า โอ้โห ในระยะยาวนี่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเขาปิด เจ็ดบาทห้า แล้วเท่ากับเปิดโดดไป สามช่อง ใช่ไหม ไม่ใช่สิ เปิดโดดไป ห้า ช่องนะครับ ก็ทำไส้ลงมาปิดนะครับ ค่าขยับอ่ะ อ่า แล้วก็เปิดไส้ปิดไส้ลงมาปิด ยี่สิบ ก็ยังเหลืออีก สิบห้า นะครับ สิบห้า ห้า ไปสิบ สิบห้า อ่า สองช่องนะครับ ที่เขาจะ ทำขึ้นไปนะ ผมว่าตัวเนี้ย ในมุมมองผมนะ ย่อว่ะ สำหรับผมนะ ผมให้แนวแนวตรงนี้เลย แต่วันนี้วอลลุ่มมันเข้านะ วันวันจันทร์เปิดมาจะวิ่งเล่นกันก่อนนะครับ แล้วก็รอจังหวะย่อดีๆสักหน่อยนะครับ ในความคิดผมเนี่ย ผมว่าให้ย่อไม่เกินตรงนี้นะครับ นี่นะ หกบาทสี่สิบ ถึง หกบาทห้าสิบห้า ถ้าลงมาย่อได้ตรงนี้ก็ถือว่าเข้าได้เลย แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ย ก็เล่นเล่นแนวนี้ไปนะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่สำหรับผมผมว่ามันน่าจะอยู่ประมาณเนี้ย อยู่ในกรอบ เจ็ดบาทห้า เจ็ดบาทสิบห้า ถึง หกบาท สี่สิบ เนี่ยแหละ ในกรอบเขาอะ มุมมองผมนะ วันนี้อาจจะพูดอาจจะไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะครับ มันดึกแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ วิธีการเล่นนะ เพราะว่าเนี้ยมันมีการชนแนวต้านแล้ว ชนหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูดิว่ามันไปชนแนวไหน ผมก็ลืมดูเลย ไม่มีแล้วนี่ใช่ไหม ไม่มีนะ ดูกราฟเดย์ ไม่มีแล้วแนวนี้นะครับ ขอดูกราฟ day หน่อย มีไหม กราฟ day กราฟ day ดูกราฟ day อ่า มันขึ้นไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแนวนี้ แนวข้างบนตรงนี้แหละ ที่เขาจะต้อง มาเจอแนวฐานตรงนี้ก่อน นะครับ แปดบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ ถามว่าตัวนี้เข้าได้ไหมเข้าได้ นะครับ ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ สวยด้วยตัวเนี้ย ผมว่าตัวนี้สวยกว่านะครับ แล้วก็วิธีการเล่นตามที่ผมบอกนะครับว่า ถ้ามันไปต่อก็ปล่อยมันไป ถ้ามันยืนตรงนี้ได้เจ็ดบาทสิบห้าได้ หรือว่ามันลงมาปิดเจ็ดบาทสิบห้า เจ็ดบาทได้เนี่ย คุณเข้านั้นก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็รอให้มันเล่นรอบหรือว่าอะไร แต่ถ้าคุณว่ามันน่าจะลงมาอีก คุณก็รอตรงที่หกบาทเก้าสิบ แล้วก็ให้มันทำไส้มานิดนึง ให้มันประชนตรงเนี้ยหกบาทเจ็ด หกบาทเจ็ดสิบเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมรอช่วงนี้แหละนะครับ รอดูว่ามันถ้ามันไม่หลุดโลใดโลหนึ่งเนี่ย แนวต้านรับ แนวรับใดแนวรับหนึ่งเนี่ย ผมจะเข้านะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้นะ น่าสนใจนะ เพราะผมไม่ชอบเล่นหุ้นที่มันไล่ราคาขึ้นไปอ่ะ มันเล่นแล้วมันเหนื่อย เวลาขึ้นไปเห็นไหม คุณคิดว่ามันขึ้นไปปุ๊บ มันเทลงมาเป็นไงอ่ะ หนักปะ กว่าจะทำขึ้นไปแต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ย ใช้เวลาระยะเวลาโคตรนานอ่ะ เวลามันเทลงมาเนี่ย หุ้นนะที่ผมเล่นแล้ว เพราะว่าเวลามันเทลงมาคุณเห็นไหมแท่งเนี้ย แต่แท่งเนี้ย โหดไหม เวลาหุ้นมันเทลงอ่ะ มันโหดไหมอ่ะ วันเดียวมันเทไปเท่าไหร่นะครับ แต่เวลาขึ้นเนี่ยเห็นไหม ถ้าขึ้นโหดๆมันก็มี แต่เวลาขึ้นเล็กๆเนี่ย เวลาคุณเข้าไปเล็กๆ งิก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  ใช้ระยะเวลานะ แต่พอถึงเวลาปุ๊บ คุณไม่ขายเทลงมา เทลงมาต่ำกว่าจุดเดิมด้วย เป็นใครใครก็ต้องออก ถ้าเล่นตามเนี่ย ยังไงใครใครก็ต้องออก ถ้าคุณไปเข้าช่วงนั้นน่ะ นะ เนี่ยถ้าคุณเข้าช่วงเนี้ย มาเจอช่วงเนี้ย ก็ต้องออกใช่ไหม เนี่ยถ้าเกิดเขาทำขึ้นไปปุ๊บ ขึ้นไปปุ๊บ ย่อลงมาหลุดขึ้นมาทำไง คุณก็ต้องออกถูกไหมครับ ออกแล้วค่อยมาสะสมใหม่ตรงนี้นะครับ รอให้มันเป็นจังหวะขึ้นไปแบบนี้ ถึงจะสะสมนะครับ ถึง ถึงจะกลับไปเล่นนะครับ ไม่ใช่ว่าที่ผมบอกว่าให้รอรับเนี่ย ไม่ใช่ว่าลงปุ๊บแล้วรับเลยนะ นะ ลงปุ๊บมาอย่างเงี้ย ลงปุ๊บ แล้วคุณไปรับปุ๊บ แล้วมันลงมาอีก คุณจะรับไหม คุณกล้ารับ คุณไม่กล้ารับปุ๊บ คุณลงมาอีก มันลงมาเรื่อยขารับอ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มกลับตัว คุณเข้าใจคำว่ากลับตัวอยู่แล้วเนาะ reversal คือมาเงี้ย แล้วก็ขึ้นไปเงี้ย นะครับ แล้วก็ทำเงี้ย ทำเงี้ย เงี้ย เงี้ย แต่ไม่หลุดเงี้ย ก็ขึ้นไปเงี้ย อันนี้คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณจะเล่น เล่น เล่นเทรนขาลง มันก็เสี่ยงหน่อย เพราะว่ามันจะลงมาปุ๊บ ทีทำขึ้นไปปุ๊บ ย่อลง ทำขึ้นไปปุ๊บ ย่อลง ลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะ นะ เรามาสรุปกันเลยนะครับ ตัวนี้รับที่ เจ็ดบาทสิบ ถึง หกบาทห้าสิบ นอกนั้นคัดที่ หกบาท ลงไปนะครับ ถ้าหลุด ห้าบาทห้าสิบ ให้คัดเลยนะครับ รับลึกหน่อย รับ รับหลายช่วงหน่อย รับหลายขย้อนหน่อย เพราะว่าผมว่าเขาน่าจะทำฐานขึ้นไปนะครับ เขาคงไม่ได้ว่าพูดพลาดหลุดไปทีเดียวถึง แปดบาทเจ็ดสิบห้า ต้องใช้ระยะเวลาหน่อย แต่ถามว่าชุดนี้มันก็น่าสนใจตรงนี้แหละ ที่ ที่มันมีแรงเทขายมา เพื่อที่จะไม่ไปเพราะด้วยตลาดณวันนี้ด้วยนะครับ ก็รอประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะ ถ้ามันวิ่งไปเลย ผมก็ไม่เข้า ผมก็ไปหาตัวอื่นเข้านะครับ ผมไม่ชอบหุ้นที่เล่นไล่ราคานะครับ มัน ถามว่ามันมีโอกาสได้ตังค์มามันก็มีนะครับสำหรับการเล่นเบรกนะ แต่คุณก็ต้องแม่นยำแล้วคุณก็ต้องมีแผนที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ มาตัว itel ครับ itel วันนี้ในกราฟมันกันก่อนนะครับ itel วันนี้กราฟมันค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ดูครับ แล้วก็แนวต้านนะครับ หกบาทสิบห้า นะครับ อืม คิดตั้งผิดหรอผม อ๋อไม่ให้หกบาทสิบหกอ๋อหกบาทสิบหกนะครับ นะ แนว แนวต้าน แนวอะไรเนี้ย มันผ่านมาแล้วเนี่ย มีการทดสอบตรงเนี้ย มันมีการทดสอบตรงเนี้ย กับตรงนี้แหละนะครับ แต่ถือว่ามันผ่านตรงนี้มาหมดแล้ว มันผ่านตรงนี้มาหมดแล้ว ผ่านมาหมดแล้วนะ จุดกลับตัวเขาที่ชัดเจนก็คือตรงนี้นะครับ อาจจะย่อลงมาไม่เกินตรงเนี้ยนะครับ แต่ผมตีไว้ก่อนเลยนะ ผมตีไว้ก่อน ผมว่าเขาน่าจะย่อไม่เกินตรงเนี้ยหกสามบาทหกสิบสี่นะครับ ในกรอบนี้นะ ผมมองในกรอบนี้ไม่น่าจะเกินนี้ ถ้าเกินนี้ก็คัดแหละ ไม่เล่นละนะครับ วันนี้กราฟ week เป็นไงดูครับ ทรงกราฟ week นะครับ ผ่านหมดแล้ว แล้วจุดนี้ผ่านไปแล้ว ถ้ามันยืนที่สี่ สี่บาทห้าสิบสี่ได้ถือว่าสวยเลยนะ แต่วันนี้มันยังยืนไม่ได้นะครับ ช่วงนี้มันก็ยังอยู่ ถือว่าสะสมได้ไหมก็น่าเล่นนะ ตัวนี้นะ itel นะ มี volume มาแล้วด้วย แล้วก็เหลือแค่จุดเนี้ยที่เขาต้องผ่านไปให้ได้ แล้วก็ต้องยืนตรงนี้ให้ได้ ยืนตรงเนี้ย ห้าบาทห้าสิบห้าเนี่ยให้ได้นะครับ ดูกราฟ day กันดีกว่า วิธีการเล่นกราฟ day เล่นยังไงนะครับ กราฟ day กราฟ day สวยไหมลองดูดิ มี volume เข้าแต่มีแรงเทขายด้วยสภาวะตลาดขึ้นไปจริงๆเขาน่าจะยืนได้แล้วแหละ ขึ้นไปเนี่ยก็คือการันตีแล้ว แต่ผมว่ารออีกสักหน่อยนะความคิดผมเป็นผมรออีกแล้ว รอจังเลย รอทำไม ผมว่ารอเขาหน่อย รอมาวันนี้คนนี้ยังไม่มีของก็ สี่บาทสิบสี่ นะครับ สามารถรับได้ถึงเนี่ยครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสี ผมว่ารับได้ถึงเนี่ยครับ ผมว่ารอรับได้ถึงตรงนี้เลยนะครับ สี่บาทแปดสิบหกนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็คลัดซะ สี่บาทสิบไม่เอา ลบไปก่อนนะครับ มุมมองผมก็สามารถวันนี้มันปิดที่ไหนเปิดไปที่ราคาเปิดที่ สี่บาทยี่สิบหก นะครับ สูงสุดที่ สี่บาทเจ็ดสิบ แล้วก็ย่อลงมาปิดที่ สามบาทสามสิบสี่ ให้ สี่บาทสามสิบสี่ แล้วก็ต่ำสุดที่ สี่บาทยี่สิบสี่ ซึ่งมันมีแรงแรงเทขายเนาะ แล้วก็มีแรงดึงกลับขึ้นไป ถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่โอเคเลย ผมว่าถ้าเข้าเข้าไปก่อนเลยก็ได้นะครับ ใครที่รับมาแล้วก็เข้าไปก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะไป ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดนะวันจันทร์นะ ผมว่าเขาเนี่ยน่าจะทำขึ้นไปแตะหรือเปล่า เนี่ย ดูครับ เวลาเขาเกินขึ้นไปเนี่ยทำเกินขึ้นไปนะ เขาจะย่อลงมาทุกทีเลยนะ เนี่ยผมว่าก็น่าจะย่อลงมาก่อน นิดนึง แล้วก็ทำขึ้นไปใหม่นะครับ ให้ไปยืนตรงเนี้ย สี่บาทห้าสิบสี่ ถามว่าซื้อสะสมได้ไหม ซื้อสะสมได้ อย่าให้หลุด สี่บาทสิบสี่ ก่อนรอบแรกนะครับ ถ้าหลุดปุ๊บรอมาเล่นข้างล่างเลยนะครับ เล่นช่วงนี้ไปเลยนะครับ ช่วงเนี้ย สี่บาท สี่บาทเนี่ย สี่บาทถึง สี่ สามบาทแปดสิบหก เนี่ย เล่นช่วงนี้ไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่ามันน่าจะขึ้นไปแล้ว เป้าหมายเขาคือ ห้าบาทสิบหก นะครับ ที่เขาจะทำได้ ถ้าทำได้นี่คือแจ่มมากเลยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ถือว่าสวยนะ ตั้งแต่ต้นปีมาที่ใครเข้าไปนี่ถือว่ากำไรจ๋านะ เกือบเท่าตัวนะ สองบาทกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นสรุป สรุปเลย ผมว่าสำหรับผมนะ ผมรอที่เข้าได้ไหม เข้าได้นะ รับนะครับ สี่บาทยี่สิบ ถึง สี่บาทสิบ นะครับ แล้วก็คัด สี่บาทสิบ มันแคบไปเนาะ สี่บาทสิบอะ ผมว่าให้คัด สี่บาทแล้วกันเนาะ เผื่อมันจะย่อทะลุลงมาแล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับ คัดที่ สี่บาทนะกันนะ สุดท้ายและ สี่บาท ก็จะประมาณนี้นะ วิธีเล่นผมนะ ผมคิดไว้เฉยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ประมาณนี้สำหรับวิธีเล่นประมาณนี้นะ วันนี้ก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับ เจอสภาวะตลาดไปมันก็เหนื่อยเป็นธรรมดานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเม่าคับกันด้วยนะครับ จะมีอะไรก็ลองสอบถามมาได้นะครับ ว่าในคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับผมก็อาจจะพูดจาไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยนะครับ มีวอลลุ่มเข้ามาแล้วตัวนี้ก็สวยนะสองตัวผมให้สองตัว ilink กับ inet ไอ itel นะ ที่คอยตามไว้นะ สัปดาห์หน้านะครับ ถ้ามันย่อลงมาเนี่ย จังหวะเข้าได้เข้าเลย เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเซ็ตมันจะขึ้นไปใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ